สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ กับอาการเสียงเครื่องยนต์ดังนะครับ ในชุดโซ่ไทมิ่งนะครับคำเตือนนะครับกำจัดจุดอ่อนก่อนเครื่องยนต์พังนะครับสำหรับ Nissan Navara D40 นะครับ เป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ เรื่องของเสียงเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าสมมติมีเสียงผิดปกตินะครับ ต้องรีบนำรถมาเช็คโดยด่วนเลยครับ คันนี้ใช้งานมา 183,160 กิโลเมตรครับ มีปัญหาคือมีเสียงเครื่องยนต์ดังผิดปกติครับ เดี๋ยวไปฟังกันครับ ได้ยินไหมครับ เสียงงึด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 ที่ได้ยินเนี่ยนะฮะคือเสียงผิดปกติของอาการคันนี้ครับ
สวัสดีครับเคสในวันนี้นะครับ
Nissan Navara D40 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล YD25 นะครับ มีปัญหาคือมีเสียงเครื่องยนต์ดังนะครับ ดังที่บริเวณด้านบนของเครื่องยนต์ครับ
แต่คันนี้เนี่ยเสียง
จะค่อนข้างแตกต่างจากคันอื่นนะครับ เราตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ชุดสายพานหน้าชุดผู้เล่อุปกรณ์หน้าเครื่องเนี่ยนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะเราทำการปลดสายพานนะครับ เราทำการติดเครื่อง แล้วทำการเร่งรอบนะครับ ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเนี่ยจะได้ยินเสียงชัดเจนครับ เสียงดังงึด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 นะครับ เสียงแบบนี้นะฮะความถี่ของเสียงเนี่ยจะดังตามรอบของเครื่องยนต์ครับ ถ้าเร่งให้รอบสูงมันก็จะดังถี่ดังเร็วขึ้นนะครับ ดังจังหวะการดังเนี่ยมันก็จะถี่ เราปล่อยให้อยู่ในรอบที่ต่ำลงหรือรอบเดินเบา เสียงมันก็จะห่างระยะมันจะห่างลงนะครับ ชุดหน้าเครื่องที่เราตรวจสอบเบื้องต้นไม่ใช่นะครับ ผู้เล่ไดชาร์จนะครับ อุปกรณ์ผู้เล่หน้าเครื่องสายพานปั๊มน้ำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับผู้เล่ด้านหน้าเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ที่สายพานเครื่องยนต์ด้านหน้าเนี่ยคล้องอยู่ไม่เกี่ยวพอเราปลดออกแล้วก็ยังดังอยู่นะครับ ต่อมานะครับเราตรวจสอบอุปกรณ์ตัวอื่นที่อาจจะเกิดเสียงได้นะครับ เวลาที่เราเร่งเครื่องยนต์ประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีก็อาจจะเป็นพวกตัวชุด EGR valve ถ้าอาจจะปิดไม่สนิทนะครับ ก็อาจจะเกิดเสียงนะครับ การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เกิดการเคกเบาๆได้นะครับ หัวฉีดเราตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ แต่เสียงที่เราสงสัยนะครับ น่าจะมาจากเสียงของอุปกรณ์นะครับ ในชุดกลไกการขับวาล์วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดโซ่ ตัวสะพานดันโซ่นะครับ ตัวสะพานโซ่นะครับ ตัวประคองโซ่ต่างๆนะครับ รวมทั้งตัวดันโซ่ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือตัว ชุดเฟืองขับนะครับ ที่เป็นเฟืองสเตอร์นะครับ หลาย ๆ ตัวที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ว่ามันมีความผิดปกติอะไร เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับ ช่างเทคนิคนะครับทำการตรวจเช็คนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ที่ผิดปกติไปบ้างนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบกันครับ ระหว่างอะไหล่ใหม่กับอะไหล่เก่าครับว่าตัวไหนนะครับที่มันมีการสึกหรอแบบชัดเจนครับ แต่จุดที่เราสงสัยนะครับ เราคิดว่ามันน่าจะใช่ก็คือตัวชุดเฟืองแคมนะครับ เฟืองขับแคมทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดโซ่นะครับที่มีการยืดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ส่วนรอบเครื่องยนต์นะครับที่เราจะได้ยินเสียงนะครับชัดเจนก็คือตั้งแต่ 1,500 รอบต่อนาทีขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีครับเราจะได้ยินเสียงนะครับที่ผิดปกตินี้แบบชัดเจนครับแต่ถ้ามากกว่านั้นนะครับก็อาจจะไม่ชัดครับ เราสงสัยนะครับว่าจะเป็นชุด ด้านบนของเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับเราทำการตรวจสอบเครื่องยนต์ครับโดยเปิดฝาครอบวาล์วออกมาก็ปรากฏว่าตัวสภาพของเครื่องยนต์มีความสกปรกมากๆเลยนะครับเราทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ครับเรามั่นใจครับว่าเป็นปัญหาจากชุด กลไกการขับวาล์วนะครับหรือชุด timing นั่นเองนะครับเราตรวจสอบชิ้นส่วนหลักๆเลยก็คือชุดโซ่นะครับตัวสะพานโซ่นะครับแล้วก็ตัวดันนะครับอัตโนมัตินะครับ นี่ฮะเปรียบเทียบกันนะครับเรามีตัวใหม่นะครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะ โซ่เองเนี่ยนะเรารู้สึกว่าความยาวของชุดโซ่เนี่ยมันยาวกว่าเส้น ใหม่นะครับที่เรานำเปรียบเทียบครับแล้วก็ชุดเฟืองต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะครับรถที่ผ่านการใช้งานมานะครับชุดตัวเฟืองต่างๆเนี่ยจะมีความคมนะครับเนื่องจากการสึกหรอครับก็จะทำให้เกิดการ ระยะนะครับที่คลาดเคลื่อนนะครับเหมือนกับตัวจักรยานนะครับถ้าสมมติว่าเราหรือโซ่แล้วก็สเตอร์ของมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานเนี่ยนะครับพอผ่านการใช้งานเป็นนานๆเนี่ยก็จะเกิดช่องว่างเกิดระยะฟรีมากนะครับจังหวะของ timing นะครับก็จะผิดเพี้ยนไปครับแต่ครั้นี้เนี่ยนะฮะยังไม่โชว์หรือยังไม่ปรากฏในส่วนขององศาของการทำงานครับไฟเครื่องยนต์ยังไม่โชว์ครับแต่จะโชว์เสียงนะครับที่แสดงออกมาครับก็คือมีเสียงเครื่องยนต์ที่ดังออกมาครับอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับเราทำการตรวจสอบนะครับทำการตรวจเช็คนะครับแล้วก็เรามั่นใจเลยครับว่าเป็นที่ชุดนี้แน่นอนครับเราทำการแก้ไขครับโดยการเปลี่ยนนะครับอะไหล่ต้องบอกตรงนะครับว่าชุด timing ของ Nissan Navara YD25 เนี่ยนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเปลี่ยนอะไหล่แท้เท่านั้นนะครับห้ามเปลี่ยนนะครับอะไหล่ของเทียมหรือของที่มีอยู่ในตลาดนะครับถ้าไม่ใช่ของแท้เบิกเนี่ยนะครับเราไม่ชัวร์นะครับเราสามารถใส่ได้นะครับอาจจะเงียบในช่วงแรกนะครับแล้วอาจจะดังได้นะและที่สำคัญเลยคือมันอาจจะทำให้ตัวเครื่องยนต์เราเสียหายได้นะครับ
ตอนนี้นะครับช่างเทคนิคนะครับช่างบอลนะครับและทีมงานนะครับช่างท็อปนะฮะกำลังประกอบ ชุดอุปกรณ์นะครับที่เรา สันนิษฐานนะครับว่ามันมีปัญหานะครับถึงแม้จะ ไม่ได้เสียหายแบบชัดเจนนะครับเพราะคันนี้นะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเดินเรียบนะครับเดินปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะการทำงานของเสียงเนี่ยครับเกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่า คนที่ใช้รถคันนี้เป็นประจำเนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่งดังนะครับแล้วก็นำมาให้เราตรวจสอบครับ เราตรวจสอบพื้นฐานเบื้องต้นแล้วนะครับระยะห่างตีนวาล์วนะครับก็ยังอยู่ในค่าที่ใกล้เคียงนะครับกับค่าโรงงานนะครับยังถือว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้นะครับ แต่เราสังเกตเห็นว่าตัวน้ำมันเครื่องของรถคันนี้เนี่ยครับผิดปกติระดับน้ำมันเครื่องนะครับเกินนะครับถึง 11 ลิตรนะครับถ่ายออกมาจากก้นอ่างเนี่ย11 ลิตรนะครับ เราก็เปิดดูบริเวณฝาครอบวาล์วเนี่ยเราก็ดูว่าสภาพของเครื่องยนต์นะครับความสกปรกภายในเครื่องยนต์ค่อนข้างมากนะครับส่งผลโดยตรงกับตัวสภาพน้ำมันเครื่องเราเลยตัดสินใจ flushing เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ไปแล้วนะครับ สภาพเครื่องยนต์ดูดีขึ้นนะครับคราบยางเหนียวต่างๆที่เกาะอยู่นะครับบริเวณเพลาลูกเบี้ยวบริเวณฝาสูบเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเลอะแบบเขลอะมากแล้วก็เขม่าน้ำมันเครื่องเนี่ย น้ำมันเครื่องสกปรกมากเลยนะฮะถ้า ใครที่สังเกตดีๆเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลต้องมีควันดำน้ำมันเครื่องจะดำเป็นเรื่องปกติครับแต่มันจะไม่เหนียวไม่เป็นโคลนแต่คันนี้นะครับเป็นโคลนเลยนะครับ และสภาพการหล่อลื่นเนี่ยน้ำมันเครื่องค่อนข้างใสครับเราสันนิษฐานว่ามันจะมีน้ำมันดีเซลนะครับเข้าไปปนนะครับกับตัวน้ำมันเครื่องครับ แต่มันจะเข้าไปปนได้ยังไงนะครับน้ำมันถึงมากถึง11ลิตรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับแต่จุดที่ เกิดปัญหาชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนี่ก็คือเรื่องของเสียงดังของเครื่องยนต์ครับ ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกับ หลายๆคันนะครับที่มีปัญหาเรื่องโซ่ไทมิ่งหรือว่าชุดตัวสะพานโซ่นะครับที่อาจจะมีเสียงดังตอนติดเครื่องตอนเช้าๆนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่นะครับติดเครื่องตอนเช้าๆก็อาจจะดังเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ค่อยชัดจะชัดก็คือเร่งเครื่องยนต์ประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีจนถึง 2,000 รอบ 2,500 รอบต่อ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับโดยประมาณจะดังค่อนข้างชัดเจนถ้าดังกว่าถ้าเร่งแรงกว่านั้นเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะกลบแล้วจะฟังไม่ชัดนะครับ แล้วก็ลักษณะของเสียงเนี่ยนะครับจะค่อนข้างแตกต่างนะครับ จากคันอื่นนะครับคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับในการวินิจฉัยนะครับเราต้องทำการถอดอุปกรณ์ออกมาครับแต่เรามั่นใจแล้วว่าเป็นอุปกรณ์ชุดนี้แหละที่ทำให้เกิดปัญหานะครับเพราะว่ามันเกิดการสึกหรอแต่การสึกหรอก็จะเกิดได้จากสภาพการใช้งานอายุการใช้งานรวมทั้งสภาพ การล้มเหลวของการหล่อลื่นนะครับถ้าหล่อลื่นไม่ดีระบบการหล่อลื่นมีปัญหาหรือว่า มีสารหรือมีน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปปนกันในน้ำมันเครื่องก็จะทำให้ตัวชิ้นส่วนนะครับเกิดการสึกหรอได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงตอนนี้เราเข้าไปดูก่อนว่าจุดที่มีปัญหาของเสียงคืออะไรและหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูต้นเหตุของปัญหาครับเราจะแก้ไขให้ตรงจุดแล้วก็ครบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาดังอีกนะครับ โอเคตอนนี้ช่างบอล ประกอบชุด timing เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างต้องขันปอนนะครับอุปกรณ์ทุกตัวนะครับต้องขันแรงขันตามโรงงานผู้ผลิตกำหนดเลยตามคู่มือเลยนะฮะ สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่อุปกรณ์นะครับชุดสะพานโซ่นะครับแล้วก็ตัวดันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวโซ่ สะพานโซ่นะครับที่เป็นตัวประคองตัวดันนะครับ หรือแม้แต่ตัวพลาสติกตัวประคองนะครับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ทั้งชุดนะฮะ จริงๆแล้วนาวาร่าจะมีชุดโซ่อีกหนึ่งชุด คือชุดโซ่เดี่ยวนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นโซ่ที่ขับระหว่างตัวเพลาข้อเหวี่ยงกับตัวเฟืองปั๊มนะครับ แล้วหลังจากนั้นเฟืองปั๊มก็จะหมุนจากแรงขับเนี่ยนะครับ มาขับเฟืองแคมอีกทีหนึ่งนะครับ
หลังจากที่เราทำการคล้องโซ่ timing ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ ติดตั้งนะครับ ตัวสะพานโซ่นะครับ ที่จะเป็นตัวประคองนะครับ ชุดโซ่นะครับ ที่จะ ไม่ให้เกิดการแกว่งตัวหรือเกิดการหย่อนนะครับ ก็จะมีตัว ดันอัตโนมัตินะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะคอยทำให้ตัวโซ่เนี่ยตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการเร่งเครื่องยนต์ ช่วงของการผ่อนเครื่องยนต์นะครับ ชุดโซ่ก็จะมีความตึงแนบนะครับ กับตัวฟันเฟืองนะครับ อย่างตลอดเวลาครับ ตามรอบการ
เดินไปก่อนนี่
ทำงานต่างๆนะครับ เราทำการยิงหัวแคมนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตามค่านะครับที่กำหนดนะครับ หลังจากนั้นทำการตรวจเช็ค mark นะครับต่างๆนะครับ ตอนนี้เราทำการตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาครอบหน้าเครื่องแล้วนะครับ ฝาครอบหน้า timing นะครับ ก็จะมีตัวยางนะครับ ที่เป็นตัวกันซึมกันรั่วนะครับ เราทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการปิดนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้ว เราขันตาม mark ทุกอย่างนะครับ เช็ค mark ทุกตัวแล้ว เราทำการปิดฝาครอบหน้าเครื่องลงครับ
อา
และหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องยนต์ครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่า
พอ
อาการจะหายไหม และหลังจากที่เราทำการทดสอบมาครึ่งวันนะครับ ก็ปรากฏว่าเสียงเครื่องยนต์ที่มันเคยดังนะครับ ตอนนี้เงียบไปแล้วครับ ไม่ดังอีกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างตรงจุดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราแก้ไขเนี่ยคือการแก้ไขในจุดที่มันเกิดปัญหาแล้วนะครับ ต้นตอปัญหานะครับของรถยนต์คันนี้นะครับ ก็คือระบบหัวฉีดครับ ซึ่งนะครับเกิดการรั่วนะครับทำให้น้ำมันดีเซลนะครับเข้าไปปนกับตัวน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องใสนะครับแล้วก็เกิดการสึกหรอการหล่อลื่นนะครับเกิดความไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดเสียงดังได้อย่างรวดเร็วครับเกิดการสึกหรอภายในได้อย่างรวดเร็วครับเราทำการแก้ไขนะครับปัญหาของรถคันนี้เรียบร้อยครับก็คือการแก้ไขปัญหาหัวฉีดครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์สามารถโทรเข้ามานัดหมายซ่อมได้เลยครับ